นะครับวันนี้เริ่มงานนะครับ เครื่อง อ่า อันนี้เป็นของ Golden Bow นะครับมันจะไม่มี อ่า มันจะมีอะไรนะโค้ด ถ้าเป็นอันนี้มันจะเป็น จี หนึ่งร้อยสิบ นะครับแต่ถ้าเป็นพวกของคูโบต้ามันจะเป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ นี่ก็จะเอาตีปอกสูบออกนะครับนี่ครับก็ใช้เหล็กกลมอย่างนี้ครับ ครับวางเข้าไปข้างในนี้ ข้างในปลอกสูบนะครับ วางทับ แล้วก็ เอาค้อน ส่งออกนะครับ นี่ครับ ใช้ เหล็กตันครับเหล็กส่ง ใส่ไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ค้อนเคาะออกนะครับ เคาะไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ค่อยๆออกแล้วครับ สนิมกินเยอะครับ สนิมเต็มเลยครับ ก็เลยออกยากเลย โอ้ออกยากจริงๆเลยครับเนี่ย สนิมกินนี่ ไปแล้วครับ โผล่ออกมาแล้ว สนิมเยอะจัด นี่ พี่น้อง เรื่องสนิมดิ โอ้ยตีไม่ออก พอใช้ได้
เออสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้ยแต่โมสรมาเนื้อตังดอก
อะไรชุดอยู่ข้างในนี้ครับ นี่ครับ ใส่ตัวนี้ครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ใส่หนึ่งร้อยสิบนะครับ ปอกลูกแหวนหม้อน้ำใหม่ อันนี้หม้อน้ำผุครับ นี่ครับพวกอุปกรณ์ วาล์ว วาล์วนี่ไปหมดแล้ว ไม่ไหวแล้ว มาครับก็มาดูอาการฝาสูบนะครับ ตัวนี้ วาล์ว วาล์วเขาเขาเคยทำมาแล้วครับ แต่ว่าตีบาลึกไปหน่อยนะครับ ไม่ค่อยดี หาโรงกลึงไม่ได้ครับ ตอนนี้ไม่มีโรงกลึงครับทำไม่ได้ช่วงปีใหม่ด้วย สงสัยก็ต้องเปลี่ยนวาล์ว วาล์วมันจมไปเยอะนะครับ เปลี่ยนวาล์วใหม่ นี่ครับ วาล์วเป็นร่องเข้าไปข้างใน ก็กินกินไปเยอะ ไปหาที่ทำบ่าวาล์วก็ ไม่มีครับ หาร้านไม่มีเลย แถวบ้านไม่มีร้านทำเลย ก็เลยต้อง เออ น่าจะต้องเปลี่ยนแค่ เปลี่ยนแค่วาล์วใส่ไปก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยว เอาไปยัด ตัวนี้ครับ นี่อายัดเก้าห้านะครับ ตัวนี้เป็นร้อยสิบนะครับ เอาไปยัดเก้าห้า มาครับ วันนี้ก็ จะมา อัพเครื่องนะครับ เป็น อี ที ร้อยสิบนะครับ อัพเป็นร้อยยี่นะครับ นี่ครับ อัพเป็นร้อยยี่สิบตัวธรรมดาครับ ตัวลูกสูบ ตัวลูกสูบธรรมดา ถ้าเป็น ดี ไอ มันจะเป็นลูกสูบมันจะเป็นหลุมนะครับ จะมาวัด ดูความโตของลูกสูบกันนะครับ อันนี้เป็นร้อยสิบนะครับ ร้อยสิบ ลูกเดิมนะครับตัวนี้ ความโตอยู่ที่ มองเห็นหรือเปล่า อ่า ผมจะอ่านให้เลยนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ความโตลูกสูบนะครับ อี ที ร้อยสิบ นะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ตัวนี้ร้อยยี่นะครับ ร้อยยี่ ร้อยยี่นะครับ มองเห็นหรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้ ร้อยยี่เก้าสิบสามจุดห้า ร้อยสิบเก้าสิบเอ็ดจุดห้า ร้อยยี่เก้าสิบสามจุดห้า นะครับ นี่นะครับ เก้าสิบสามจุดห้า เก้าสิบสามจุดห้า ลูกร้อยยี่สิบนะครับ ก็ถ้าใครจะแปลงก็ต้องกลึงปอกนะครับ ตัวนี้มันต้องปอกมันใหญ่นะครับ ต้องกลึงปอกให้มันเหลืออยู่ เหลืออยู่ หนึ่งร้อยสามนะครับ ให้เหลืออยู่หนึ่งร้อยสามมิลนะครับ จะใส่ได้นะครับ ว่า ปลอกเก่ามันหนึ่งร้อยสามมิลนะครับ ตัวนี้ ก็หนึ่งร้อยสามมิล ก็จะ เริ่มประกอบแล้วครับ แล้วก็วิธีใส่ยางโอริงนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ไล่ ให้มันอยู่ในลายของมันนะครับ อย่าให้มันอย่าให้มันม้วนนะครับ เนี่ย ก็ไล่ให้มันอยู่ในร่องของมัน อย่าให้มันปลิ้นอย่าให้มันอย่าให้มันบิดนะครับ เอาง่ายๆ อย่าให้มันบิด ก็จะสวมปลอกไปนะครับ ก็ทาจาระบีนะครับ ตัวนี้ให้มันลื่นครับข้างในนะ ถ้าเราทากาวมันจะมันจะแน่นเกินครับเวลาเอาออก อันนี้มันก็กันรั่วได้นะครับจาระบี ช่วย ก็ ข้างในด้วยนะครับ ก็ยัดลงไปเลยนะครับ ยัดตรงๆนะครับ ครับก็เรายัดได้ประมาณนี้นะครับ เราก็หาไม้ หาไม้มาลองตีนะครับ ลองลองอย่างนี้นะครับ อย่าเอาค้อนตีเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับ หรือเอาผ้าใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม้มันไม่ค่อยสะอาดนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ไม้ใส่อย่างนี้ แล้วก็ค้อนเคาะเข้าไปครับ อ่ะครับ ก็ จนสนิทแบบนี้เลยนะ นี่ครับก็ลงสนิทอย่างนี้เลย นี่ครับไม่มีโผล่นะข้างๆเนี่ยมันจะเสมอขอบพอดีเลยนะครับ ข้างๆตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเสมอขอบพอดีเลย โอเคนะครับ นี่ นี่ครับ ยัดเรียบร้อย ทีนี้ก็ เตรียมใส่เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทากาวครับตัวนี้ผมไม่ได้ทากาวนะ ถ้าเราทากาวเวลาตีลงไปมันอาจจะจะแน่นเกินครับเพราะว่ามันมีประเก็นอยู่แล้ว โอเคนะครับเพราะว่ามันมีประเก็นฝาสูบไปแล้วนะครับนี่ประเก็นฝาสูบ ประเก็นก็จะปิดอย่างนี้นะครับ ปิดข้างๆขอบตัวนี้นะครับ ปิดร่อง ตัวแผ่นเหล็กนี้ก็จะ ค้ำอยู่บนบ่านี้พอดีนะครับ ส่วนแผ่นประเก็นเนี่ยก็จะอยู่ข้างนอกพอดี ปิดนะครับ เราก็ทาจาระบีหรือทาชะแลกก็ได้นะครับ ทาจาระบีทาชะแลก กันรั่วนะครับ ครับก็อย่าลืมนะจุดจุดนี้นะครับเนี่ยอย่าลืมใส่โอริงนะครับตรงนี้ จะมีโอริงใส่โอริงน้ำมันเครื่องนะครับ รูน้ำมันเครื่องใส่โอริงด้วยนะครับ มาครับมาดูวิธีการเรียงแหวนลูกสูบนะครับเรียงจากข้างบน ข้างบนลงล่างนะครับ ก็แหวนก็จะมีมาให้สี่ตัวนะครับแหวน สี่ตัวก็จะมี ตัวสีขาวเนี่ยแหวนตัวสีขาวแล้วก็จะมีสีดำสองตัวแล้วก็อันนี้เป็นแหวนกวาดน้ำมันนะครับที่เป็นเป็นร่องนะครับ ครับก็ ตัวสีขาวตัวเนี้ย จะอยู่ด้านบนนะครับเนี่ยอยู่ข้างบนบนสุดเลย แล้วก็จะมีตัวสีดำสองตัวนะครับ สีดำสองตัวเท่ากันเลยตัวนี้ แต่ว่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่กึง กึงข้างหลังไว้ เนี่ยจะมีจะมีรอยกึงข้างหลังไว้นะครับ จะมองเห็นหรือเปล่าครับ อ่ะเอาเป็นว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่ว่ากึงข้างหลังไว้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเรียบๆเลย ครับ เอาไอ้ตัวที่เรียบๆอ่ะ เป็นตัวที่สองนะครับตัวเรียบๆเป็นตัวที่สอง และตัวที่กึงข้างหลังไว้อ่ะ เป็นตัวที่สาม ตัวที่สาม แล้วสุดท้ายก็แหวนกวาดน้ำมันนะครับนี่แหวนกวาดน้ำมัน ตัวนี้ ตัวที่สี่นะครับ ก็ทุกตัว จะมี โค้ดบอกนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับโค้ดบอกเป็นตัวหนังสือ อ่า มองเห็นหรือเปล่า เป็นตัว R นะครับ ตัวหนังสือตัว R เนี่ย เหมือนกันเลยครับสี่ตัวหันตัวหนังสือขึ้นข้างบนทั้งหมดเลยครับเนี่ยหันตัวหนังสืออยู่เนี่ย หันขึ้นไปทางด้านหัวลูกสูบทั้งหมดเลยนะครับ ครับแล้วที่สำคัญนะครับไอแหวนตัวที่ ตัวที่สามอ่ะตัวที่กึงกึงด้านหลังไว้นะครับถ้าเราใส่ผิดข้างนะครับมันก็จะกวาดน้ำมันขึ้นข้างบนครับมันก็จะ ทำให้ควันขาวครับมันจะกวาดน้ำมันเครื่องขึ้นข้างบน ถ้าถ้าใส่กลับด้านนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับตัวที่สามนะครับตัวที่มันกึ่งร่องนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ก็มาดูการเรียงแหวนลูกสูบนะครับผมจะเรียงผมจะเรียงแบบนี้นะครับตาม ตามเสา ลูกสูบนะครับ เสาสีเสานะครับผมจะเรียง ตัวที่หนึ่งตัวข้างบนนี่ครับตัวที่หนึ่งอยู่นี่ แล้วก็ตัวที่สองอยู่นี่ ตัวที่สามอยู่นี่ ตัวที่สามอยู่ด้านล่าง และตัวที่สี่ อยู่ด้านบนครับแหวนกวาดน้ำมันเอา ตัวสุดท้ายอ่ะเอาให้มันอยู่ด้านบนนะครับ แหวนกวาดน้ำมัน นะครับเดี๋ยวก็ยัดลูกสูบเข้าก่อนนะครับ นะครับก็เช้านี้ เริ่มประกอบเครื่องครับ แหวนล็อกใส่แหวนล็อกเข้าไป ก็มาดูวิธีการตั้ง mark นะครับ ครับส่วน mark balancer เนี่ยครับ เราตั้งตอนแรกให้ตรงแล้วครับ ตั้งให้ตรงก่อนตอนแรก พอตรงเสร็จเราจะหมุนไปฝั่งไหนก็ได้นะครับตัวนี้ ตั้งให้ตั้งแต่ mark ให้มันตรงตอนแรกนะครับ ส่วน mark เพลาลูกเบี้ยวนะครับ เนี่ยมันจะมีอยู่จุดหนึ่ง เป็นจุดตัวนี้ หนึ่งจุดจุดบนจุดล่างนะครับตรงกันครับ แล้วก็ เฟือง balance นะครับ อันนี้สองจุดนะครับ ตรงกันนะครับสองจุดเนี่ย เฟืองสะพานครับตัวนี้เฟืองสะพาน กับเฟือง balance นะครับ อันนี้ก็เลขสามครับตรงกัน เลขสามตรงกัน ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ประกอบวาล์วเลยครับ วาล์วเดิมนะครับ วาล์วเดิมวาล์วใหม่ ก็สปริงครับ ไอ้สปริงเก่า ไอ้สปริงใหม่สปริงแต่ง ยาวกว่ากัน ยาวกว่ากันขวดหนึ่งนะครับเนี่ยยาวกว่ากันขวดหนึ่ง รอบสูงครับเราใช้รอบสูงสปริงกาวนาก็ใส่ไปแล้วครับ ใส่ไปแล้ว เดี๋ยวประกอบวาล์วกัน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อัพเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เมื่อเช้าลองฟังเสียงแล้ว ไม่มีที่ยึดครับกระโดดโดดเหมือนกบ กำลังจะยกใส่นู่นเลยครับยกใส่เครื่องมันเลย ตอนนี้ช่างก็เต็ม ช่างเต็มร้านเลยตอนนี้ จีมีแต่เจียงหน่อยนะมีแต่เจียงหน่อยทั้งนั้นเลย รอฟังเสียงครับ ตอนนี้จัดเต็ม ไล่ข้างลูกโต วาล์วเล็ก ฟังเสียงร้อยยี่นะ โอ้ สะใจแรงแรงแรง